Ready Planet ก็คือบริษัทเทคโนโลยีไทยฮะเป็นบริษัท all in one sale and marketing platform เป็นซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มที่โฟกัสเรื่อง selling and marketing
คุณทรงยศคะ จุดกำเนิดของตัว Ready Planet นะคะ มีที่มาที่ไปยังไงล่ะคะ
จุดเริ่มต้นตอนประมาณช่วงปี สองพัน นะฮะ ผมเห็นว่าในยุคนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตก็เริ่มแบบเป็นที่รู้จักละ เริ่มเข้ามาในประเทศไทยฮะ แล้วก็เริ่มมีกลุ่มทุนจากต่างประเทศนะมาลงทุนในประเทศไทย มี วี ซี เข้ามาเหมือนกับ acquire เว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็เห็นว่ามันจะเป็นธุรกิจที่แห่งอนาคตนะฮะ ผมก็สนใจว่า อ๋อ ธุรกิจยุคนั้นนะการมีเว็บไซต์มันน่าจะดี เราเห็นถึง Yahoo เราเห็นถึงสนุก ดอท คอม อะไรในช่วงนั้นนะ ผมก็เลยมีไอเดียว่าคืออินเทอร์เน็ตในอนาคตมันน่าจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะฮะ เพราะตอนนั้นคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนไม่มากฮะ ก็เลยคิดว่าเราน่าจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตบ้างนะฮะ ก็เลยมีไอเดียว่าอยากจะทำเว็บไซต์ขึ้นมา ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะมีเครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่งนะมาช่วยสำหรับคนที่อยากมีเว็บไซต์ ก็เลยไปลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตในยุคนั้น ตอนนั้นก็เริ่มมี Google แล้ว ก็พบว่ามันยังไม่ได้มีเครื่องมือที่มันตอบโจทย์ที่สำหรับคนอยากมีเว็บไซต์แล้วมันมีลักษณะเป็นพร้อมใช้อะสำเร็จรูปอะ ผมก็เลยเออถ้ามันหาไม่เจอเราน่าจะเป็นคนทำได้นะ ก็เลยลองเขียนโปรแกรมเป็นซอฟต์แวร์ขึ้นมา แล้วก็ออกแบบเว็บไซต์เป็นลักษณะ template ขึ้นมา มีดีไซน์ มี content ให้ด้วยในยุคนั้นนะครับ ใครอยากมีเว็บไซต์แค่เลือกชื่อจด domain name เอามาปลักกับเว็บไซต์ผมได้เลย แล้วผมก็ลองทดสอบดูว่ามีใครอยากมีเว็บไซต์บ้าง หลายคนก็ยกมืออยากมี ผมก็เลยลองแบบทำมันให้มันดีขึ้น มี template มากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าก็มีคนสนใจ ผมก็เลยอันนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้ว ไม่ใช่งานอดิเรกแล้ว ก็เลยออกจากงานประจำมาตั้งเป็นแบบบริษัทก็ลุยกันเต็มเวลาเลย ช่วงปีแรกก็จะมีในยุคแรกของ Ready Planet มันจะเป็นยุคของการแบบเหมือนกับเปิดตัวนวัตกรรมเว็บไซต์สำเร็จรูปพร้อมใช้อะฮะนะครับ เราก็จะมีเว็บไซต์ธุรกิจต่างๆ เอาเว็บไซต์ใส่ข้อมูลของเขาไปขายสินค้าอะไรก็ตาม ปีต่อมาก็เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตอนนั้นผมก็ใช้แบบเริ่มต้นเล็กๆอะฮะทำออฟฟิศที่บ้าน พอมันแบบมีลูกค้ามากขึ้นก็ขยายอะจนเริ่มมีพนักงานเข้ามาเริ่มเติบโตมากขึ้นในช่วงแรกก็สนุกกับการแบบขยายธุรกิจนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีนักลงทุนนะฮะที่มาลงทุนผมผมใช้รายได้จากการขายนั่นแหละเออแล้วก็ค่อยๆต่อยอดพัฒนาธุรกิจขึ้นมาแล้วลูกค้าเวลาซื้อก็เป็นลักษณะ prepaid ด้วยคือเขาซื้อแบบจ่ายเงินมาล่วงหน้าปีหนึ่งเราก็ทำนี่คือยุคแรกยุคของบุกเบิกเว็บไซต์สำเร็จรูปนะฮะพอหลายปีผ่านไปประมาณห้าหกปีลูกค้าก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นเป็นหลักหลายๆพันนะฮะก็เริ่มแบบคนมีเว็บไซต์แล้วเขาก็อยากขายของได้เขาอยากมี traffic อยากให้มีคนมาเข้าเว็บไซต์เขาเยอะเพื่อจะได้สั่งซื้อโทรติดต่ออะไรก็ตาม ก็เริ่มเห็นว่า เขาทำอยากทำโฆษณา ลูกค้าอยากทำโฆษณา อยากโปรโมทเว็บไซต์ให้เป็นที่รู้จัก อยากทำให้ติดอันดับต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปรากฏว่าก็จะมีบริษัทที่เป็นแบบ media ยักษ์ใหญ่จากต่างประเทศ ก็คือบอกได้เลยก็คืออย่าง Google เนี่ยเขาก็เห็นว่ามันมีบริษัท Ready Planet มีลูกค้าเว็บไซต์เพียบเลย แล้วกลุ่มนี้ก็คือเป็น potential customer ที่จะไปลง Google Ad ได้ เขาเลยมาติดต่อว่าเออมาทำงานร่วมกันไหมมาชวนมาเป็น partner นะครับ ให้เราแบบแนะนำว่าถ้าเกิดเว็บไซต์อยากติดอันดับต้นๆใน Google สามารถใช้ทางเลือกในการซื้อโฆษณาได้ Google ก็เลยมาทำงานกับเราตอนนั้นก็แต่งตั้งเราเป็นเหมือนกับ Authorized Reseller ซึ่งตอนนั้นก็เป็นรายแรกในประเทศไทยนะครับ เราก็ตื่นเต้นฮะมี partner เห็นความสำคัญของสิ่งที่เราทำแล้วก็ร่วมทำธุรกิจกับ Google คือมีเว็บไซต์เสร็จแล้วก็ช่วยทำโฆษณาให้ลูกค้า แล้วก็เราก็มีรายได้จากผลตอบแทนของการเก็บค่าบริการจากลูกค้า แล้วก็ได้ เรียกว่าเป็น rebate จาก Google ด้วย ก็ไม่ใช่แค่บริษัทอย่าง Google อย่างเดียวฮะก็มีบริษัทอื่น ๆ ที่เป็น แพลตฟอร์มดิจิทัลระดับโลกฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น ไลน์ Alibaba ต่างๆ ก็แบบแวะเวียนมาติดต่อให้บริษัทเป็นเหมือนกับ partner ฮะงั้นช่วงที่ สองเป็นจะเป็นช่วงของ partnership กับดิจิทัลแพลตฟอร์มระดับโลกนะฮะ คือผมมีเว็บไซต์เป็น product สำคัญ แล้วก็มี บริการที่เป็นโฆษณาออนไลน์กับ digital partner ต่างประเทศ นี่คือยุคที่ สอง ก็สนุกกับการขยายธุรกิจเพราะว่า partner ต่างประเทศเขาก็มีทุนมีศักยภาพ ตอนก่อนเริ่มช่วงสองเนี่ยผมเองผมเริ่มต้นกับภรรยานะครับทำธุรกิจมาประมาณ หกเจ็ด ปีเนี่ยผมรู้สึกว่าผมตอนนี้มีลูกค้ามากขึ้น ผมก็ไปเชิญชวนเพื่อนนะที่เป็นเพื่อนสนิทนะฮะตั้งแต่สมัยมัธยมนะฮะมาร่วมทำธุรกิจกันมาเข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนเพื่อนคนนี้ก็คือคุณบุรินทร์ ซึ่งคุณบุรินทร์ปัจจุบันก็เป็นเหมือน อี วี พี ที่ Ready Planet นะครับ ที่มาช่วยกันขับเคลื่อนธุรกิจ Ready Planet นะครับก็ถือไปอยู่ในช่วง partnership เหมือนกัน <laughs> ก็เป็น partnership ที่เป็นเพื่อนที่เป็นหุ้นส่วนมาร่วม แล้วก็มีเป็น partner กับแพลตฟอร์มต่างประเทศหลายหลายแห่งเลย ในช่วงท้ายๆของช่วงที่สองเนี่ยฮะมีแบบ นักลงทุนที่เป็นกองทุนต่างประเทศก็เห็นถึงว่าเออธุรกิจนี้น่าจะมาช่วย เอส เอ็ม อี ได้ ก็มาลงทุนในบริษัทนะฮะพอมีเงินทุนจากนักลงทุนที่มาร่วมลงทุนในบริษัทเนี่ยเราก็มาทำ เอ็ม แอนด์ เอ นะฮะเราก็ไปมองเห็นว่าในอนาคต ธุรกิจ digital marketing สำหรับกลุ่มโรงแรมเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งสำคัญในประเทศไทยเพราะไทยเป็นท่องเที่ยวโรงแรมเยอะฮะก็มีบริษัทที่เราไป acquire คือเป็นบริษัทที่ปัจจุบันชื่อว่า Ready Planet Travel Tech นะฮะทำซอฟต์แวร์ ระบบจองโรงแรม ปัจจุบันโรงแรมจะมีการจองผ่าน โอ ที เอ เป็นหลัก แต่มีไม่กี่โรงแรมนะฮะที่มีศักยภาพที่ทำเว็บไซต์ แล้วก็มีระบบจองของตัวเอง และให้ลูกค้าจองตรง บริษัท Ready Planet Travel Tech ที่เราไปซื้อเนี่ยเขาเขาทำสิ่งนี้อยู่ ตอนนั้นชื่อว่าบริษัท e-Travel Marketing นะฮะทาง Ready Planet ก็ไป acquire เราก็ได้ solution ที่เป็นระบบ จองโรงแรมโดยตรง เรามีรายได้จากค่าบริการ เวลามีใครมาจอง เราก็ได้เป็นแบบคอมมิชชั่นเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย แต่ว่าก็ถูกกว่าการไปจ่ายที่ โอ ที เอ นะครับ อันนี้คือบริษัทแรกที่เราไป acquire บริษัทที่ สอง เราก็เห็นว่ามีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์ advertising โฆษณาออนไลน์ มีลักษณะเป็นเอเจนซี่นะฮะเขามีฐานลูกค้าเป็นธุรกิจขนาดกลางนะฮะเป็นจำนวนหนึ่งนะฮะเราก็คิดว่ามันน่าจะมาช่วยเสริมนะครับ เพราะว่าเรามีแพลตฟอร์มระบบเว็บไซต์ต่างๆ มันจะเสริมกันได้แล้วก็ไป acquire อีกบริษัทหนึ่งชื่อว่า Webnetic Thailand นะฮะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำทางด้านออนไลน์ advertising เป็นหลัก ก็มารวมกับ Ready Planet ช่วงหลังๆทางผมเริ่มเริ่มเริ่มพบ ว่าคือการเป็น partner เนี่ยกับบริษัทต่างๆเนี่ยคือมันมีนโยบายของ partner ที่เขาก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ในเวลาต่อมา งั้นเราก็ต้อง rely on แบบนโยบายของ partner แต่ละที่ partner บางรายอาจจะแบบมาเราเป็น partner ปุ๊บตอนหลังก็มี partner อีกมี reseller อีกมากมายอะไรเงี้ยแล้วเรื่องเป้าเรื่องการเติบโตอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เลยมองว่า เอ๊ะ ในช่วงที่สองเนี่ยเราสนุกกับมันก็จริงนะ แต่เราก็ต้องบริหารเรื่องว่า risk management ด้วย ดูว่าถ้าวันหนึ่งเกิดเขามีการเปลี่ยนนโยบายสำคัญเนี่ยเราเราจะ มีปัญหาไหม งั้นช่วงสองเนี่ยเราเริ่มอยากมาต่อพัฒนาแพลตฟอร์มของเราให้มันให้มันเก่งขึ้นให้มัน advance ขึ้นนะครับ ผมก็เลยออมองเทรนด์ในต่างประเทศว่ายุคอนาคตเป็นเป็นยุคของ Data แหละ ยุคของการทำการตลาดที่มัน smart ขึ้น มันไม่ใช่แค่ยิง ad เพราะการยิง ad แล้วข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วเราไม่เอามา มาใช้ประโยชน์เนี่ย เราก็จะยิง ad แบบเดิมๆที่แพงขึ้นไปเรื่อยๆ ค่าใช้จ่ายในการโฆษณามันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นการจะทำให้ค่าใช้จ่ายโฆษณามันคุ้มค่ามันไม่แพงขึ้นไป เพราะการแข่งขันเนี่ยเราต้องมีข้อมูลลูกค้าที่เป็น customer insight ที่ที่ดี ก็เลยมองว่า เรามีเว็บไซต์แล้ว เรามีโฆษณาแล้ว สิ่งที่เราต้องเป็นคือเราต้องมีระบบ Data ก็เลยพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าเป็น ซี อาร์ เอ็ม ขึ้นมา คือมันเป็นซอฟต์แวร์ในการที่บันทึกข้อมูลลูกค้าอยู่ที่เดียวเพื่อให้แต่ละฝ่ายแต่ละคนในบริษัทเอาไปใช้ได้เป็นข้อมูลชุดเดียวกัน แล้วมันสามารถเอามาทำเป็นแบบ report เป็น Customer Insight Report ต่างๆนะครับ ก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นเว็บไซต์โฆษณาออนไลน์ แล้วก็ ซี อาร์ เอ็ม แล้วก็พัฒนาเป็น Ready Planet All in One Platform นะฮะเป็นแพลตฟอร์มที่ประกอบไปด้วยโปรแกรม สิบ กว่าตัวที่เรียกว่า Ready Planet All in One Platform ประกอบไปด้วย สาม ด้าน คือด้านที่ หนึ่ง ก็คือเว็บไซต์ก็มีระบบเว็บไซต์สำเร็จรูป มีร้านค้าออนไลน์สำเร็จรูป มีระบบปุ่มติดต่อ เอ่อเรียกว่า widget นะฮะที่ไปติดตั้งในหน้าเว็บไซต์ เพื่อให้คนที่เข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์สามารถที่จะติดต่อธุรกิจนั้นสะดวกขึ้นสำหรับธุรกิจที่เป็น service มีระบบจองอย่างเช่นอย่างเช่นจะจองที่ปรึกษาจองบริการต่างๆ จองนัดไปดูคอนโด มันต้องมีการจองดูสล็อตเวลา ระบบ Booking ก็เป็นสิ่งหายากที่แบบเว็บไซต์ทั่วไปไม่มี เราก็ทำเป็นซอฟต์แวร์เรียกว่า R Booking แก แล้วก็มีระบบจองโรงแรมสำหรับที่เป็นโรงแรมเลย ก็คือจองห้องพัก ผ่านหน้าเว็บไซต์ part เนี้ยเป็น part ซอฟต์แวร์ที่มันเกี่ยวเนื่องกับการทำไงให้มันมีแบบตัวตนออนไลน์มีเว็บไซต์เกิดขึ้น part ที่สองก็จะเป็นโปรแกรมที่เรียกว่า R-Ads นะครับ R-Ads ก็คือเครื่องมือช่วยทำโฆษณาให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เราพบว่าในช่วงแรกมันก็สนุกสนานแหละ ลงโฆษณาไปก็แบบโอ้คนซื้อกันมากมายต้นทุนไม่แพง แต่เห็นว่าการแข่งขันที่สูงขึ้นธุรกิจก็กระโดดเข้ามาทำโฆษณา ถ้ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการทำโฆษณารุ่นใหม่ๆ มันต้องมีการใช้เทคโนโลยีมาช่วยทำให้โฆษณามันแม่นขึ้น สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่แม่นไม่ใช่หว่านเนี่ยเราก็เลยทำโปรแกรมที่วัด conversion ของการทำโฆษณา เราจะรู้ได้ไงคนแบบไหนที่ซื้อคนแบบไหนที่โทรเข้ามา เราวัด conversion ตรงนี้ แล้วเรา feed ให้ระบบ เอ ไอ ของเขารู้ว่าเราอะชอบลูกค้าแบบนี้นะ โปรไฟล์ลักษณะนี้ behavior แบบนี้นะ เขาก็จะไปใช้อัลกอริทึมของเขา ซึ่งจริงมัน run เบื้องเบื้องหลัง by เอ ไอ นั่นแหละ ไปสแกนหาลูกค้าที่มี potential ที่จะซื้องั้นโฆษณามันจะคิดว่ามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น การโฆษณาแบบติดตามสินค้าเป็นรายๆ เป็นเฉพาะตัวแบบนี้ เป็นสิ่งซึ่งแบรนด์ใหญ่ๆทำกันมากมายเลย เหมือนเราเวลาเราไปจองโรงแรมรีสอร์ทเนี้ยเราเราไม่ได้จองออกมา เราจะเห็นรีสอร์ทเนี้ยตามมานำเสนอ offer เราไปอีกประมาณแบบ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน หรืออาจจะเป็นเดือนเลยด้วยซ้ำเราไปดูรถยนต์รุ่นนี้แบบผ่านในออนไลน์ในหน้าเว็บไซต์ของรถยนต์ เราก็จะเห็นรถยนต์รุ่นนี้มาโฆษณาแวะเวียนเข้ามาให้เราเห็นผ่าน Facebook ผ่าน Google ผ่าน YouTube เต็มไปหมดเลยในช่วงเดือนหนึ่งที่จะถึงนี้อะไรเงี้ย การทำโฆษณาเรียกว่าการทำ Dynamic Retargeting ซึ่งบริษัทใหญ่ๆเท่านั้นที่จะทำได้นะครับ แต่ Ready Planet เองเราก็ทำซอฟต์แวร์อันนี้ขึ้นมา เพื่อทำให้บริษัทขนาดกลางขนาดเล็กสามารถเอาไปติดตั้งในหน้าเว็บไซต์ก็ทำได้ กลุ่มที่ สาม จะเป็นกลุ่มเรื่อง ซี อาร์ เอ็ม และ อาร์ ซี เอ็ม มันจะเป็นเครื่องมือบันทึกการขายในลักษณะที่เป็น funnel เป็น pipeline ว่า step ที่ หนึ่ง เข้ามา lead ใหม่ มีการนำเสนอคุยกับลูกค้าเข้าไป ก็เลื่อน step แล้วก็ไปจนถึงอยู่ในช่วงต่อรองนะงั้นซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็จะเหมือนแบบซอฟต์แวร์อย่างกลุ่มอย่าง Salesforce ซอฟต์แวร์ต่างประเทศอย่างเงี้ย แต่เราทำเป็นเวอร์ชันสำหรับธุรกิจไทยโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มีราคาที่มันสามารถธุรกิจไทยเข้าถึงได้ ข้อมูลทั้งหมดพอมันตกผลึกออกมาเราสร้างมันเป็น report แล้วก็มีโปรแกรมชื่อว่า R-Insight ทำให้เห็นเป็นเทรนด์ทำให้เห็นเป็นรายงานให้กับผู้บริหารหรือ manager เข้ามาดู นี่คือตัวแพลตฟอร์ม Ready Planet All in One ที่มันทำงานทั้งการขายและการตลาดดิจิตอลแบบรวมเป็นหนึ่งเดียว โปรแกรม สาม ตัวนี้มันทำงานทั้งทางด้านการขายและการตลาดดิจิตอลรวมอยู่บนระบบเดียวกัน ให้บริการในลักษณะที่เป็น Cloud Base ลูกค้าใช้เว็บเบราว์เซอร์ล็อกอินเข้าไปใช้งาน ไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรม ไม่ต้อง install โปรแกรม พอต้นปี สองพันยี่สิบ โควิดเข้ามา ปุ๊บโอ้โห assumption ที่เราจะทำทั้งหมดเปลี่ยนแปลงหมดเลย <laughs> นะครับ ดังนั้นเป้าที่เราทำกับทาง Google อ่ะมันไม่ achieve แน่นอน เพราะว่าลูกค้าที่spend โฆษณากับเราเดือนหนึ่งจำนวนมากเนี่ย ก็ลดงบหรือเขายิงโฆษณามาเพราะว่าปิดกิจการหรือว่าปิดร้านอะไรเงี้ยงั้นช่วงโควิดเป็นช่วงทดสอบบริษัทมาก อันนี้ถือเป็นมรสุม ที่สำคัญที่สุดอะฮะตั้งแต่ทำธุรกิจมาอยู่แล้ว ผมเชื่อก็คงคล้ายๆหลายธุรกิจนะแต่ของเรามันหนักกว่านั้น เพราะว่าเรามี เรามีปัจจัยที่ว่าเรา rely on partnership ที่เป็น Google Rebate เยอะมากงั้นมันเหมือนโดนสองด้าน ทั้งตัว rebate ก็หาย แล้วก็ธุรกิจก็ drop advertising ก็ drop โรงแรมก็ drop แต่ว่าเราก็ยังมุ่งนำเสนอ solution Ready Made All in One ที่เราตั้งตั้งต้นมาตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะเกิดโควิดอ่ะซึ่งตอนนั้นเราตั้งใจจะจับลูกค้าที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะเพราะว่า day one ของ Ready Made จะเป็น small ลูกค้าบริษัทใหญ่ๆไม่ค่อยได้ใช้บริการ ส่วนใหญ่จะเป็นทำธุรกิจคนเดียวทำธุรกิจใหม่เงี้ยแต่ช่วงโฆษณาเริ่มมีลูกค้ารายใหญ่ที่ทำแบบ partnership ช่วง all in one เราตั้งใจจับลูกค้าใหญ่ขึ้น คือโฟกัสไปที่ธุรกิจขนาดกลางไม่เน้นจำนวนละไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้เราให้ทาง Ready Planet เหมือนฝ่ามรสุมโควิดมาได้ เพราะเรายังสามารถหาลูกค้าใหม่ในช่วงที่โควิดได้ นะฮะเพราะธุรกิจขนาดกลางรวมถึงธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ย คือเขาไม่สูญหายไปกับโควิดหรอกเขาแค่ย่อตัว แต่เขามีbudget ในการขาย หลายธุรกิจคือเขาไม่ขายไม่ได้ เขาไม่ทำการตลาดไม่ได้ เขาก็ยังสามารถมีbudget มาซื้อ ซื้อการลงทุนเกี่ยวกับการขายและการตลาด แล้วเราก็ได้ลูกค้าขนาดกลางขนาดใหญ่ในช่วงโควิดที่ผ่านมา พอปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็pick up กลับมา จากการที่เราหาลูกค้าใหม่ที่ใหญ่ขึ้น เขาก็จะมี รายได้ที่จ่ายเป็นค่าบริการรายปีมากขึ้นมากขึ้นทยอยมากขึ้น ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย performance ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยมีการแบบ ยื่น filing ไปเมื่อปลายปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน stage แบบกลตนับหนึ่งแล้ว ก็คิดว่าจะเทรดอยู่ในประมาณ Q quarter หนึ่งปีนี้ ก็ก็ถือว่าได้ ผ่านครบทุกรสชาติเลยในช่วงโควิดนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ครับ
อะไรทำให้เรากลับมาได้ในปี สองพันยี่สิบ แต่เพียงปีเดียวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรากลับมากำไร สิบสาม ล้าน
จริงๆ เรียกว่ามันเหมือน part ที่เป็นธุรกิจ partner อ่ะธุรกิจที่เราเป็นแบบ rebate นะฮะกับ Google ถูกยกออกไปอ่ะ อ่าซึ่งถูกยกออกไป part เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอยู่ด้วย งั้นมันก็จะถอดเหมือนถอดให้เห็นแต่ธุรกิจที่เป็น own platform งั้นเราก็กำไรจากธุรกิจ own platform ของเรา ผมผมเคยคุยกับ คนหลายคนเนี่ยที่แบบอยู่ในวงการแล้วอาจจะเคยเห็นถึงพัฒนาการต่างๆ ในธุรกิจที่เป็นออนไลน์เงี้ย เขาบอกว่าเรา nimble อันนี้เป็นคำพูดจากคนนอกนะ nimble nimble หมายถึงว่า จริงอ่ะไอ้ธุรกิจยุคเดียวกับ Ready Planet มันหายกันเกือบหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ไม่แทบไม่เหลือแล้ว สมัยก่อนเว็บดังๆในยุคนั้นที่เป็นธุรกิจอะไรมากมายเนี่ย ผมก็มานั่งคิดเออมันก็จริงนะ หลายธุรกิจที่แบบเมื่อก่อนทำกันโอ้โห ไม่มันแทบไม่อยู่ในจอเรดาร์แล้วอะแต่ว่าเราเองไม่ได้คิดตรงนั้นเราก็คือมันมีเทรนด์อะไรที่เราต้อง adapt อะแล้วก็ปรับตัวนั่น core value ข้อหนึ่งของบริษัทคือ embrace change ซึ่งซึ่งเราตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่แล้วฮะตั้งแต่หลายหลายปีก่อน เรารู้ว่าสายงานนี้มันเป็นสายงานซึ่งมันต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ตลอดเส้นทางมีช่วงอะไรที่เป็นช่วงแบบ ดาวแล้วมันคืออะไรแล้วเราใช้ ท่าไหนกลับมา
คือจะว่าไปทำธุรกิจผมว่าทำ ตั้งแต่แรกมานะฮะคือมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ส่วนใหญ่มันจะเป็นปัญหาตอนเราทำบริษัทเล็กๆอ่ะ ก็จะเป็นบริษัทซึ่งก็ไม่มีใครรู้จักนะฮะโดยเฉพาะบริการที่เราเป็นเป็นลักษณะ บี ทู บี ฮะ งั้นการหาคนน่ะหาทีมงานมาร่วมเนี่ยมันไม่ง่าย เพราะว่าเหมือนตอนเราอยู่บริษัทใหญ่อะเวลาเรามีแคนดิเดตสมัครงานเข้ามา เหมือนรับง่ายเขาอยากทำงานกับเราแต่ตอนเราเป็นบริษัทโนเนมอะ โปรแกรมเมอร์ บางทีโทรสัมภาษณ์นัดไปแล้วอะไปถึงหมู่บ้านที่ออฟฟิศอยู่อะ หายตัวไปเลยโทรศัพท์ไม่ติดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นบ่อยมากเมื่อเมื่อก่อนออฟฟิศอยู่อยู่ค่อนข้างชานเมืองอย่างเงี้ย คือก็หาคนสมัครทำงานยากพอเขามาเห็นว่าออฟฟิศมันไม่ได้อยู่ในเมืองอะไรเงี้ยก็ อันนี้เป็นปัญหาแต่วันหนึ่งพอบริษัทเริ่มเจริญเติบโตมีจำนวนคนหลายสิบคนเงี้ยผมก็เลยมีความว่าเราต้องเข้าไปอยู่ใน ในใจกลางของการความสะดวกของคนที่จะทำงานก็เลยย้ายเข้ามาในเมืองช่วงต่อมามันจะเป็นเรื่องของการที่เราต้องโตเร็วอะเพราะว่าเราทำงานกับ partner หลายบริษัทมากในบริษัทก็จะมีแบบ ทั้งทีมเราแล้วก็มี partner เข้ามาบางทีมานั่ง sit in อยู่กับทีมงานเราเลยอะไรเงี้ย ในช่วงนี้เป็นช่วง ท้าทายที่เราต้องโตให้เร็วอย่างเงี้ยแต่เราเริ่มเห็นปัญหาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอะว่าเออการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆมันมีผลต่อเราเราก็ต้อง adapt ไปด้วยเราเราไม่อยาก rely on ปัจจัยภายนอกมาก เราตกผลึกเราต้องมายืนบนขาตัวเองคือต้องแพลตฟอร์มตัวเอง แล้วโควิดนั่นแหละคือปัญหาที่แท้จริง <laughs> แต่เป็นปัญหาที่ผมมองว่ามันมันดีต่อบริษัทนะครับมันเหมือนเราได้วัคซีนธรรมชาติเข็มใหญ่อะที่ทำให้ต่อจากนี้คือเรามีความรอบคอบมากขึ้น เรามีการแบบคิดถึงเรื่องการบริหารความเสี่ยงที่มากขึ้น มันก็ประจวบเหมาะกับการแบบทำบริษัท เพื่อเข้าตลาดเนี่ยมันมันต้องมี mindset แบบนั้นอยู่แล้ว คือเราไม่อยากโตไปแล้วมันแบบ collapse อะไรอย่างเงี้ย ครับ
ทำไมเราเลือก exit เรียก exit แล้วกันเนาะทำไมเราเลือกเราเลือก exit ด้วยวิธี ไอ พี โอ
จริงๆถ้าฐานะที่เป็นผมทำธุรกิจไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จุดที่ผม exit นะฮะ เป็นจุดที่ผมเริ่มต้นนะเพราะว่าจริงๆการเข้า ไอ พี โอ ผมเตรียมมาตั้งก่อนหน้านั้นนานมากแล้ว ผมไปอบรม ไอ โอ ดี ตั้ง เป็นสิบปีแล้ว <laughs> คือคือบอกผู้ใหญ่หรือคนที่รู้จักว่าเราเราก็ตั้งใจทำบริษัท เสียภาษีถูกต้องแล้วก็ต้องการแบบเข้าตลาดหลักทรัพย์มาตั้งนานแล้ว อ่างั้นตอนเข้าตลาดเนี่ย หุ้นผมก็ยังกับหุ้นส่วนคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยยังยังไม่ได้ขายออกไป คือเราตั้งใจแบบขยายธุรกิจต่อ แต่คนอาจจะมีขายหุ้นบางส่วนก็เป็นกองทุนที่ลงทุนที่เรา เพราะกองทุนเนี่ยคือคือการลงทุนในบริษัทในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เมื่อถึงจุดหนึ่งเขาก็จะมีการขายเงินลงทุนลงไป เขาไม่ได้มาร่วมบริหารด้วย แต่ผมเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นการ exit ของ ของผมเลย ครับ
Ultimate Goal ของ Ready Planet
อยากเป็นบริษัท tech ไทยอะ ระดับโลกอะคือมันเป็น คล้ายๆเป็น dream มานานแล้วว่าเออเราเราก็ชื่นชมอะ inspire จากพวกบริษัท tech ต่างประเทศอะ แต่เราก็อยากเป็นบริษัท tech ไทยที่มีชื่อเสียงในระดับโลกนะก่อนที่เราจะ ถึงถึงเป้าหมายเนี่ยคือเราเราอยากทำให้ไปถึงตรงนั้นนะ
การเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็น เป็นกลไกหนึ่งที่จะพาให้เราไปถึงตรงนั้นใช่หรือเปล่า
ถือเป็นกลไกหนึ่งนะฮะเพราะว่าการเข้าตลาดเนี่ยมันเป็นการทดสอบว่าระบบเรามีการบริหารจัดการที่มีมาตรฐานนะฮะมีให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนได้เสียแทบทุกฝ่าย อย่างแบบเหมาะสมแล้วก็แบบยุติธรรมนะฮะคือการทำบริษัทถ้าเราสามารถแบบให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนได้เสียได้ทุกทุกคนทุกส่วนนะได้อย่างเหมาะสมไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มผู้ถือหุ้นพนักงานต่างๆเนี่ยกลไกเนี้ยมันจะทำให้เราสเกลได้อย่างอย่างอย่างสมดุลนะการเข้าตลาดเองมันก็ จะทำให้เรามีทุนด้วยมีทุนเข้ามาจากนักลงทุนที่ มีความมั่นใจลงทุนเข้ามาในบริษัท ซึ่งเงินลงทุนจากการ ไอ พี โอ เราก็มาทำสองด้านหลัก ซึ่งเป็นด้านที่เราให้ความสำคัญคือพัฒนาตัวแพลตฟอร์ม Ready Planet All in One เมื่อกี้ฮะอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะให้มันมีความสามารถที่ advance ขึ้น มันมีความสามารถที่จะ advance ในสามแง่มุมฮะแง่มุมที่หนึ่งคือ แง่มุมเรื่องการทำ เรียกว่า personalization marketing ฮะเอ่อ personalized marketing คือการทำการตลาดแบบที่สามารถสื่อสารเฉพาะบุคคลได้เพิ่มขึ้นนะฮะอย่างถูกต้องด้วยนะฮะถูกต้องการเอาข้อมูลส่วนบุคคลมาใช้นะครับ อันที่สองคือเรื่อง marketing automation ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเทรนด์นะการตลาดปัจจุบันมันต้องมีหุ่นยนต์มาช่วย นะฮะ marketing อาจจะทำงาน manual ใช้คนจำนวนมากไม่ไม่ใช่คำตอบในอนาคต อีกส่วนหนึ่งก็คือมาขยายทีมขายและทีมการตลาดของ Ready Planet เนี่ย เพราะธุรกิจ Ready Planet รายได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็น recurring ดังนั้นลูกค้าซื้อบริการมา หนึ่ง ปี สอง ปี เราก็ค่อยๆทยอยรับรู้รายได้ไปแต่ละเดือนแต่ละเดือน ดังนั้นถ้าเราสามารถ หาลูกค้าใหม่ เรียกว่า acquire ลูกค้าใหม่เข้ามาในฐานลูกค้า ธุรกิจก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเป็นลำดับไป งั้นความสำคัญคือการเรามี product แล้ว เรามีทีมงานแล้ว เรามี service ที่ดีแล้วทำอย่างไรที่เราจะสามารถ ทำการขายและการตลาด acquire ลูกค้าใหม่เข้ามาให้ธุรกิจมันขยายใหญ่ขึ้นได้
ได้มีการประเมินไหมคะว่า value proposition ของเราเนี่ยทำให้ช่วย Business เพื่อเพิ่ม เอ่อ productivity เพิ่มเอ่อ economic result ยังไงบ้าง
คืออาจจะยังไม่ได้ทำเป็นเหมือนกับ การวิจัยหรือจ้างแบบสถาบันไหนในการ research นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเห็นชัดว่าสิ่งที่เรานำเสนอแล้วมันตอบโจทย์ก็คือว่าจำนวนลูกค้าที่เหมือนกับ sign up เข้ามาที่ใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็น all in one platform ของเราอะ ก็มันดีขึ้นเรื่อยๆ แม้ในสถานการณ์ในช่วง สอง ปีที่มันมีภาวะแบบโควิดมีอิทธิพลอยู่อย่างเงี้ยเราสามารถเติบโตได้นะเติบโตในส่วนธุรกิจที่ที่เป็น non rebate กลับส่วนขึ้นมาได้ ตัวนี้น่าจะเป็นสัญญาณที่บอกว่า Product เรามันมี value ที่ลูกค้าไปใช้ ลูกค้าก็มีการต่ออายุ แล้วก็ลูกค้า จำนวนไม่น้อยนะครับที่ใช้บริการเราอะคือช่วงหลังคือเมื่อก่อนการขายเว็บไซต์มันจะขายเป็นลักษณะ หนึ่งเว็บก็คือหนึ่ง user เพราะว่าเราจะมีหลาย user สำหรับการทำเว็บไปทำไม มันก็ใช้คนเดียวแต่ว่าแพลตฟอร์มหลังเราเนี่ย all in one มันเป็น multi user ระบบ ซี อาร์ เอ็ม เนี่ย ถ้าเขามีเซลล์สิบคนก็ซื้อสิบ user คูณสิบ บางธุรกิจมีเซลล์เป็นร้อย เขาก็ซื้อ งั้นเมื่อก่อนเราขายต้องขายเป็นร้อยเว็บอ่ะ อันนี้อาจจะขายบริษัทเดียวมีเซลล์ร้อยคน มันมากกว่าตอนเราขายร้อยเว็บซะอีก งั้นถ้าลูกค้าใช้แล้วมันได้ผลเขามีการขยายทีมเซลล์ ทีม marketing เขาซื้อ user เพิ่ม หลายธุรกิจมีการมาซื้อ user เพิ่ม ตัวนี้มันเป็นตัวชี้วัดว่าอ่า เขาจ่ายตังค์เพิ่มแสดงว่าธุรกิจเขาก็โต แล้วก็กล้าลงทุนอย่างเงี้ย มันก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าเออเราเรามาถูกทาง แพลตฟอร์มเราตอบโจทย์ลูกค้า กลุ่มเป้าหมายของเรา
จากนี้ไปจะเดินทางด้วยกลยุทธ์แล้วก็ท่าไหนคะ
ครับ คือตัวแพลตฟอร์ม ตั้งใจจะพัฒนาตัวแพลตฟอร์ม Ready Planet All in One เนี่ยให้สามารถตอบโจทย์ธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่ในประเทศไทยได้มากขึ้นนะฮะกลุ่ม ซี อาร์ เอ็ม เราก็ต้องการแบบเป็นผู้นำนะทางด้านระบบ ซี อาร์ เอ็ม ซอฟต์แวร์บริหารทีมขายในประเทศไทย กลุ่มที่เป็นโฆษณาออนไลน์ในสายที่เป็นเรียกว่า performance based นะฮะการทำโฆษณาแบบเน้นผลลัพธ์อะฮะไม่ได้เน้น creative ไม่ได้เน้น viral นะครับเราเราก็ต้องการเป็นผู้นำตรงนั้นนะตัวระบบจองโรงแรม เราก็ตอนนี้ก็ พัฒนาแพลตฟอร์ม ซึ่งมันมีความสามารถที่มากขึ้นนะฮะเรามีการพัฒนาระบบเรียกว่า loyalty อะ สามารถทำระบบสะสมแต้มให้กับกลุ่มลูกค้า โดยเฉพาะอย่างโรงแรมได้ด้วย ซึ่งพวกนี้คือเป้าหมายเป้าหมายที่เราจะขับเคลื่อนให้เป็นผู้นำในในประเทศไทย
มองยังไงแล้วอยากจะ อยากจะบอกกับคนที่ เอ่อมองหาหรืออยากจะอยากจะออกมาเป็นนักธุรกิจหรืออยากจะทำธุรกิจเราก็อยากจะยั่งยืนเติบโตยั่งยืนแบบเรายังไง
แนวคิดของการทำธุรกิจผมอะคือจริงๆมันจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับการโตอย่างยั่งยืนมาตั้งแต่ day one อยู่แล้ว เพราะว่าผมเองก็ค่อยๆ ขยายธุรกิจมาแบบ bootstrapping อ่ะคือตอนนั้นมี วี ซี เหมือนกันแต่ว่าเราเราไม่อยากแบบ depend on แบบ third party นะครับเราอยากเติบโต เรียกว่าแบบมันมีkeyword หนึ่งที่ผมอ่านจากที่หนึ่งแล้วผมก็ชอบนะเขาเขาเรียกว่า responsible growth อะ โตอย่างมีความรับผิดชอบ เราอยากโตเป็นลำดับ โตเป็น แต่โตนะฮะ growth แบบมีความรอบคอบ มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีความมั่นคง โดยเฉพาะการได้บทเรียนบททดสอบในช่วงโควิดเนี่ยยิ่งทำให้เราแบบ มีความมั่นใจในทิศทางตรงนี้มากขึ้นนะฮะ
วันนี้ขอขอบคุณคุณทรงยศมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ